บ้านนากอหมู่ที่ 6 ตำบลจอเบาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส อยู่ห่างจากอำเภอ 6 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัด 15 กิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร ทำสวนยางพารา และรับจ้างทั่วไป ตั้งแต่ปี 2555 เกษตรกรประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ จึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อหาอาชีพเสริมให้กับครัวเรือน จึงจัดตั้งเป็นกลุ่มขึ้น โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอ จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2555 สมาชิกจำนวน 20 ราย โดยเริ่มจากการแปรรูปผลผลิตที่มีในชุมชน เช่นการทำทุเรียนกวน กล้วยตาก และที่หมู่บ้านมีลูกหยีมาก กลุ่มจึงนำมาแปรรูปและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันถือเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่ม ที่สามารถสร้างรายได้จากภูมิปัญญาของคนในชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณียะโย เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอค่ะ จุดเด่นของบ้านนากอก็คือมีลูกหยีเป็นผลไม้อัตลักษณ์ประจำถิ่นค่ะ จึงมีการขยายผลต่อยอดนำภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสินค้าของกลุ่ม ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอ มีหลากหลายชนิด อย่างเช่น ลูกหยีสดไม่แกะเปลือก ลูกหยีสดแกะเปลือก ส้มแขกตากแห้ง ลูกหยีกวนแบบไร้เมล็ด ลูกหยีกวนแบบไร้เมล็ดแบบผสมน้ำผึ้ง ลูกหยีคลุกน้ำตาล และน้ำลูกหยี และที่เป็นที่นิยมได้แก่ลูกหยีกวนแบบไร้เมล็ดผสมน้ำผึ้งค่ะ ด้านการจัดการสถานที่มีการจัดการอาคารสถานที่ผลิตให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน มีความสะอาดเรียบร้อย สะดวกในการใช้งาน การแต่งกายตามข้อกำหนดของการปฏิบัติงาน ด้านการใช้เทคโนโลยีได้มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในกระบวนการผลิตและแปรรูป ยกระดับมาตรฐานการผลิต สามารถผ่านการรับรองมาตรฐานต่างๆ โดยกลุ่มมีเครื่องมือและอุปกรณ์เช่น โรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ ตู้อบลมร้อน เครื่องกระเทาะเปลือก เครื่องซีลสุญญากาศ เครื่องอัดฝากระป๋องแบบสุญญากาศ ด้านกระบวนการผลิต มีการจัดการกระบวนการผลิตที่มีขั้นตอน มีระบบจัดการเพื่อความสะดวกในการนำผลผลิตมาใช้ ในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ โดยคำนึงถึงความสะอาดทุกขั้นตอนการผลิต สมาชิกปฏิบัติงานตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอ เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรต้นแบบของอำเภอยี่งอ ซึ่งจากการที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอ มีการบริหารจัดการทั้งบุคคลสถานที่และผลิตภัณฑ์ จนสามารถทำให้มีการบริหารจัดการกลุ่มอยู่ในการประเมินศักยภาพในระดับดีได้ แผนในอนาคตสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอร่วมกับกลุ่มจะพัฒนาส่งเสริมและขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่ม และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จนสามารถบริหารจัดการกลุ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อสร้างรายได้และรอยยิ้ม ให้กับครัวเรือนเกษตรกรและชุมชน ให้อยู่ดีมีสุขได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
การดำเนินงานของกลุ่ม สามารถสร้างรายได้เสริมจากการทำการเกษตรหลัก สืบทอดและพัฒนาภูมิปัญญา เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ มีความโดดเด่น สอดคล้องกับชุมชน เกิดการจ้างงาน ส่งผลให้ครอบครัวมีความอบอุ่น ชุมชนอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน
กินผลไม้ร้อยปี กินลูกหยีบูโด นราธิวาส เย้